เรียกได้ว่ารวมพลคนบันเทิง นักธุรกิจคนดังที่ทำความดีสร้างคุณประโยชน์แก่สังคมสำหรับงานมอบรางวัลนาคธรรมจักรคนดีศรีเมืองพุทธประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง เพื่อเชิดชูสืบสานพระพุทธศาสนาคู่แผ่นดินไทย ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พนธ์พันธ์ เลิศจันทรกูล พร้อมสัมภาษณ์ผู้ที่เข้ารับรางวัล พระครูปลัดอเนก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชวารี และบริษัท เอส ที อ สองแปดเก้า จำกัด คุณธนดิต อนันต์หริต ดรลลินดา จันดาชาสอน ประธานบริษัท คุณลพิชยา คุณพลวิน ณัฐชูพิชา รองประธาน
วันนี้ก็คือเป็น รับรางวัลนาคธรรมจักรคนดีศรีเมืองพุทธนะครับโดยหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์เสด็จมาเป็นอุปทานวันนี้ก็มีพระเดชพระคุณนะครับจากรองสมเด็จพระสังฆราชของกัมพูชา รองเลขาธิการ สำนักพระราชวังของกัมพูชาแล้วก็พระสังฆนาธิการของในระดับประเทศจังหวัด แต่ละที่มารวมกันแล้วก็วันนี้พระอาจารย์ก็ได้มารับรางวัลเช่นเดียวกันครับ
ก็ ต้อง ขอขอบคุณทางทีมงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ได้จัดงานนาคธรรมจักรปีนี้ก็เป็นปีที่สอง ซึ่งก็ได้เล็งเห็นความสำคัญเนาะที่พระอาจารย์ได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็น ความสำเร็จ ของวัดเราก็คือซึ่งเราก็ได้รับ รางวัลสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคมเนาะซึ่งทางวัดอาตมาเองเนี่ย ก็ได้มีการจัดทำสร้างปราสาทรวงข้าวหนึ่งเดียวในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็หอโหวดรวงข้าวหนึ่งเดียวของโลกในช่วงเดือนมีนาคมคือวันที่เก้าถึงสิบสามมีนาคมทุกปีเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ไปสัมผัสได้ไปเห็นความยิ่งใหญ่ความอลังการซึ่งทางวัดเราเนี่ยก็ได้มีการสืบสานอนุรักษ์ต่อยอดเพื่อให้คนรุ่นหลังนี้ได้เห็นว่ากว่าจะมาเป็นข้าวแต่ละเม็ดกว่าจะมาเป็นสิ่งมหัศจรรย์ให้คนได้เห็นเนี่ยมันลำบากมันยากขนาดไหนถ้าไม่เกิดความสามัคคีถ้าไม่มีความสามัคคีนี้เราก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปราสาทรวงข้าวอยากจะให้คนทั้งโลกหรือว่าในคนในประเทศไทยของเราเนี่ยได้เห็นได้สัมผัสถึงความสวยงามเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวงาน เก้าถึงสิบสาม มีนาคมทุกปีถ้าจะนับ คือข้าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญแล้วก็เป็นหัวใจของชาวนาด้วยถึงแม้ว่าราคาข้าวจะตกต่ำแต่ว่า ข้าวนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเพราะว่าต้องเลี้ยงชีวิตเรามาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายของเราจะมาจวบจนปัจจุบันนี้และประเพณีที่เราทำเนี่ยเป็นประเพณีที่กำลังจะหมดไปจากสังคมไทยกำลังจะหมดไปจากสังคมอีสานเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำลูกหลานชนรุ่นหลังเกิดมา ทีหลังเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นว่าเอ๊ะ แต่ก่อนคนโบราณคนอีสานเนี่ยเขาทำยังไงเขามีพิธีการสู่ขวัญข้าวมีพิธีบายศรีสู่ขวัญข้าว บูชาพระแม่โพธิ์ศพทำยังไงเอาข้าวแต่ละเม็ดเอาข้าวแต่ละรวงมาทำอย่างพระอาจารย์นี่ใช้ข้าวนี่เป็นล้านล้านรวง ที่ที่มาทำเป็นปราสาทให้คนได้เห็นและก็ต้องมีความอดความทนมีความสามัคคีด้วยถึงจะมาเป็นปราสาทรวงข้าวนี้ได้
ปกติไปทุกปีนะครับโดยเฉพาะ ปีก่อนที่โควิดก็หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์เสด็จเป็นอุปทานพิธีเปิดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นหม่อมราชวงศ์วรประภาจักรพันธ์นะครับก็ไปร่วมงานกับ ทางวัดฉะนั้นแล้วเป็นเรียกว่าในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีในการส่งเสริมในด้านของวัฒนธรรมตรงนี้ถือว่าสืบสานแล้วก็จึงทำให้พระองค์ท่านนะครับได้ไปเสด็จไปทอดพระเนตรแล้วก็ไปที่วัดของราชบุรีที่จังหวัดร้อยเอ็ดผมก็อยากเชิญชวนนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นปราสาทรวงข้าวหนึ่งเดียวในโลกโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอก็ได้มีส่วนสนับสนุนพร้อมชาวบ้านโคกรามนะครับไปร่วมไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวไม่ว่าจะเป็นประเพณีต่างๆนะครับตรงนี้
ค่ะดิฉันลพิชยาณัฐชูพิชา
ครับผมชนะดิษฐ์อนันทฤทธิ์ประธานบริษัท เอส ที อ สองแปดเก้าจำกัดครับ
ดิฉันดรลลินดาจินาชันสอนค่ะ
พลวินณัฐชูพิชารองประธาน
ค่ะก็รู้สึกยินดีค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งแก่บริษัทของเราค่ะ
ธุรกิจของเรานะครับดำเนินธุรกิจในการตลาดแบบเครือข่ายนะครับทำชื่อบริษัท เอ ที อ สองแปดเก้าจำกัดนะครับดำเนินการมาแล้วเข้าปีที่ห้า นะครับแล้วก็ใช้ ในคุณธรรมนำหน้าธุรกิจ นะครับของเราแล้วก็ ปณิธานของเราเนี่ยก็คือ ต่อสู้กับความจนสร้างคนให้รวยนะครับด้วยความซื่อสัตย์ นะครับแล้วก็ยืนหยัดต่ออุดมการณ์ของเรา นะครับดังปณิธานสามัคคีร่ำรวยซื่อตรงมั่นคงและยั่งยืนครับผมดีขึ้นอย่างไรคือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับผม ในเรื่องของรายได้ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตนะครับแล้วของบริษัทเราเน้น เน้นก็คือว่าเกี่ยวกับ จะพูดกันว่ารากหญ้านะครับเปลี่ยนชีวิตรากหญ้าให้ดีขึ้น นะครับครับผมเป็นน้ำดื่มสมุนไพร นะครับก็คือสมุนไพรไทยของเรานะครับโดยใช้สมุนไพรหลักคือพลูคาวนะครับในแบรนด์ ที อ พัทครับผม
ก็ในส่วนของ บริษัทของเรานะคะตลอดระยะเวลาสี่ปีนะคะที่เราดำเนินธุรกิจมาเราก็ได้ช่วยเหลือ ทุกคนนะคะที่อยากมีรายได้และอยากได้สุขภาพที่ดีขึ้นถามว่าคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกของเราเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเยอะมากนะคะคือจากที่ชาวบ้านอยู่บ้านไม่มีรายได้ก็มีรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนตอนนี้นะคะก็ ด้วยสมุนไพรไทยเพราะเราศรัทธาในสมุนไพรไทยและบริษัทของเราเนี่ยวันนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งและเป็นความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้เพราะว่าเป็นรางวัลนาคธรรมจักรซึ่งพญานาคเป็นองค์ที่เป็นโลโก้ของบริษัทเราเป็นสิ่งที่เรา ศรัทธาและนับถือนะคะ บริษัทเราก่อตั้งมาเนี่ยนับถือองค์ปู่องค์ย่า แล้วก็ ดำเนินรอยตามคือรักษาความสัตย์เป็นหลัก ธุรกิจของเราดำเนินด้วยความซื่อสัตย์จึงได้เกิด บริษัทแล้วก็อยู่กันมายั่งยืนถึง สี่ ปีกว่าก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าค่ะ
ภูมิใจมากครับที่ได้รางวัลนี้นะครับ เพราะเป็นรางวัลที่มันทำให้บริษัทเรารู้สึกว่าได้รับเกียรติอันสูงสุดในครั้งนี้ด้วยครับ
ในส่วนของการตลาดนะคะ เราก็ขยายเครือข่ายของเรานะคะ จริงๆบริษัทของเราเติบโตอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษและภาคอีสาน ตอนนี้เราเติบโตขยายเข้ามาในที่ภาคกลาง ภาคเหนือนะคะ ก็ต่อ ปีหน้าเนี่ยค่ะ เราก็วาง แผนการตลาดไว้ว่าเราจะกระจายสินค้าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้คนนะคะ ให้ทั่วประเทศไทยแล้วก็ไปถึงเอเชียนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรไทยที่ช่วยรักษาชีวิตนะคะ ไม่ได้รักษาโรคนะคะ แต่รักษาชีวิตของพวกเราให้สมดุลค่ะ ดูแลสุขภาพจากภายในค่ะ ก็ขอคนที่อยากอยากมีสุขภาพ อยากเปลี่ยนชีวิต อยากมีสุขภาพที่ดี อยากมีรายได้ แต่ขอเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และสัจจะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ด้วยธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ ถ้าขาดซึ่งสัจจะและความซื่อสัตย์แล้ว ธุรกิจนั้นก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปยั่งยืนได้ แม้แต่การใช้ชีวิต ถ้าขาดความซื่อสัตย์และสัจจะ ก็ทำให้ชีวิตเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยในทุกๆเรื่อง ก็ฝากคนที่ อยากอยู่กับมหาครอบครัวของเราที่มีความซื่อสัตย์และมีสัจจะจับมือกันเดินต่อสู้กับความจนสร้างคนให้รวยด้วยความซื่อสัตย์ยืนหยัดต่ออุดมการณ์นี่คือปณิธานของเรา เอส ที อ สองแปดเก้า จำกัดนะคะ สามัคคีร่ำรวยซื่อตรงมั่นคงยั่งยืน ถ้าทุกท่านอยากได้สิ่งนี้ ดำเนินชีวิตไปด้วยกันเรียนเชิญนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
เข้าไปดูรายละเอียด ดูรายละเอียดได้ที่ไหนคะ
ดูรายละเอียดได้ที่ เว็บไซต์นะคะ เอส ที อ Thailand ค่ะ